สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้กับช่อง Power My Solar Cell นะครับ ก็ได้มาเจอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับสำหรับ คลิปเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ่อมหรือว่าติดตั้งนะครับ หรือต่อใช้งานอุปกรณ์ต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาดูเจ้าตัวพระเอกเรานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ทาง เอฟ ซี นะครับส่งมาให้ซ่อมนะครับ เป็นยี่ห้อ SUOER นะครับ เป็น charger แบบ mppt นะครับ สำหรับยี่ห้อที่เราใช้กันทั่วไปก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับสำหรับการซ่อมการใช้งานมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาเสนอเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการซ่อมนะครับว่ามีจุดเสียหรืออะไรเสียบ้างนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ charger เจ้าตัว SUOER นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลักๆที่อุปกรณ์เราเสียนะครับ ที่ ปัญหาบ่อยๆที่เจอนะครับ ก็คืออันดับแรกเลยนะครับ คือเราต่อ ขั้ว ของแผงผิดนะครับ บวกเป็นลบลบเป็นบวกนะครับ หรือแบตเตอรี่ต่อผิดนะครับ บวกเป็นลบลบเป็นบวกนะครับ บางยี่ห้อมันก็จะไม่ protect นะครับ มันก็จะทำให้ช็อต ส่วนใหญ่ก็จะช็อตนะครับ หลายๆรุ่น รุ่นที่ protect ก็จะน้อยนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ต่อให้ถูกนะครับ ไม่งั้นอุปกรณ์เราจะเสียหายได้นะครับ อันดับที่สองนะครับที่ทำให้อุปกรณ์มันเสียนะครับ ก็คือเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าเขาจะเขียนข้างล่างนะครับว่า อุปกรณ์ รับ max ได้กี่โวลต์นะครับ อย่างตัวนี้นะครับรับโวลต์ max ได้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ก็หมายความว่าให้เพื่อนๆต่อแผงจากโซลาร์เซลล์นะครับ โวลต์ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ วี ดี ซี นะครับ ตัวนี้ เราอนุกรมก็ช่างนะครับ อย่าให้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับให้ใช้ แค่หนึ่งร้อยสามสิบโวลต์หรือหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์พอนะครับ ก็คือเราเผื่อไม่ต้องทำโหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าจะทำให้อุปกรณ์เรา เสียหายได้ง่ายนะครับ แล้วก็เสื่อมสภาพได้เร็ว
Okay.
แล้วก็อย่างที่สามนะครับ ก็คือ เราต้องดูสเปคนะครับว่าสเปคของอุปกรณ์เรานะครับ ใช้กี่แอมป์นะครับ พอเราขนานแผงแล้วนะครับ เราต้องดูว่าแผงทั้งหมดนะครับ รวมกันได้กี่แอมป์นะครับ จำนวนแอมป์ต้องไม่เกินสเปคที่เรา ซื้ออุปกรณ์ charger มานะครับ ตัวนี้ก็ สี่สิบ แอมป์ก็ไม่เกิน สี่สิบ แอมป์นะครับ ผลรวมของแผงนะครับ ถ้า แอมป์เกินนะครับ หรือวัตต์เกินนะครับ ก็จะทำให้ เจ้าตัวนี้มันมีอุปกรณ์ภายในนะครับ โหลดเกินก็ทำให้ไหม้ได้นะครับ ข้อที่สี่นะครับก็คือ เจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับ บางรุ่นเราตั้งค่าไว้นะครับ ก็คือเราใช้ระบบ สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เราต้องใช้ ตั้งค่าตัวนี้ให้ถูกนะครับ บางบางรุ่นมันจะ fix ไว้อย่างเราตั้งค่าเป็นระบบนี้ มันก็จะ fix สิบสอง โวลต์ไว้แล้วเราไปใส่ ยี่สิบสี่ นะครับ บางรุ่นก็ไม่ protect ก็ทำให้เสียหายได้นะครับ ผมจะย้ำอุปกรณ์บ่อยๆนะครับ ว่าเราต้องต่อใช้งานให้มันถูกต้องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแต่ละรุ่นก็ให้เพื่อนๆไปดูที่คู่มือนะครับ เพราะว่าสเปคแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเจ้าตัว Power R ก็จะเป็น mppt อีกรุ่นนะครับที่ สเปคมันก็จะบอกนะครับว่าใช้ระบบ สิบสอง ควรใช้โวลต์เท่าไหร่นะครับ ดี ซี ที่มาจากแผง ระบบ ยี่สิบสี่ ควรจะใช้โวลต์เท่าไหร่นะครับที่มาจากแผง บางยี่ห้อก็จะบอกครับ ถ้าเกิดเราใช้ระบบเราก็ดูด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องดูว่าเออโวลต์เราได้ที่ max หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่เกินนี้ แต่เราไปใช้ระบบ สิบสอง โวลต์นะครับที่เป็นโวลต์ต่ำ บางรุ่นก็จะทำให้อุปกรณ์มันเสียหายได้นะครับ เวลาเราต่อใช้งานนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวนี้ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับ อุปกรณ์ที่เสียนะครับ ก็มีอยู่หลักๆมีอยู่สี่ตัวนะครับ ตัวนี้ อ่านี่ครับเป็น MOSFET ทั้งสี่เลยนะครับ ตัวนี้ ก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้น่าจะช็อตหนักอยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปสี่ตัวนะครับ แล้วก็มี ทรานซิสเตอร์ตัวเล็กสองตัวนะครับ เสียก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวได้ทำการจัดส่งให้ทาง เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว บางทีอุปกรณ์หลักๆนะครับ มันเสียหาย แต่ว่าบางทีเราเปลี่ยน MOSFET ไปอ่ะ มันก็ใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ควบคุมที่เป็นอ่าเพิ่มอ่าเพิ่มทรานซิสเตอร์ตัวเล็กๆนะครับ หรือเป็นตัว R หรือ capacitor นะครับ ที่อยู่ในแผงวงจรมันอาจจะเสียด้วยนะครับ ก็ บางทีเราเปลี่ยนมันก็จะใช้งานไม่ได้ ก็ให้เพื่อนเช็คให้หมดนะครับ ถ้า มีพื้นฐานเรื่องการเช็คอุปกรณ์นะครับ ก็ ลองเช็คอุปกรณ์ว่าตัวอื่นมีเสียบ้างไหมครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนไปมันก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็บางทีงานมันก็ละเอียดนะครับ บางทีมันก็ไม่เสียเยอะนะครับ แล้วแต่ ตัวอุปกรณ์บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ผม บางเสียไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันนะครับว่ามันจะ ทำงานได้ไหมครับ ตอนนี้ก็ต่อไฟเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตั้งเป็นแนวตั้งดีกว่าครับ จะได้เห็นได้ชัด อันนี้ก็พื้นที่มีจำกัดนะครับ ก็เลยเอานี้มาลองชั่วคราวก่อนมา test กับอุปกรณ์เดิมครับ ถอดมาใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ สายไฟ
Okay.
เน้นแบบบ้านๆนะครับ ทำงานง่ายๆนะครับ ไม่ได้อะไรมากก็คือขอให้ใช้งานแบบ ทนอย่างเดียวก็พอครับ เดี๋ยวผมจะออนไฟเข้าที่ เครื่องก่อนนะครับ นะครับแผงก็ จ่ายไฟเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ วัดแรงดันได้ ยี่สิบหก โวลต์กว่าๆนะครับ เกือบ ยี่สิบเจ็ด โวลต์ ตอนนี้ยังไม่ได้ on แผงเข้านะครับ ก็ยังไม่มีการชาร์จแอมป์อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นแค่โหลด ดี ซี เฉยๆที่เราตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะลอง on แผงนะครับ on เบรกเกอร์ ครับก็ รีเลย์เริ่มทำงานแล้วนะครับ ก็เริ่มกระแสเริ่มขึ้นมาแล้วครับ ก็ยังชาร์จได้แล้วครับ อยู่ที่ สอง แอมป์นะครับ ตอนครั้งแรกที่เอามานะครับ กระแสไม่มีขึ้นชาร์จนะครับ ก็คือ ตอนนี้รู้สึกว่ามันตัดแล้วครับ โหลดมันเต็ม เดี๋ยวผมจะลอง on อินเวอร์เตอร์นะครับ ใช้งานจะได้มีโหลด เครื่องจะได้ทำการชาร์จต่อนะครับ อันนี้ผมลองใช้โหลดแล้วนะครับ ตอนนี้กระแสขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ด แอมป์นะครับ ตัวนี้ นะครับผม ตัวนี้ก็ยังกระพริบอยู่นะครับ เพราะว่ายังชาร์จไม่เต็มนะครับ ถ้าเต็มมันก็จะหยุดกระพริบนะครับ ตัวนี้โหลดก็ทำงานอยู่ โหลดตัวนี้ก็คือโหลดที่มันออกไปตรงนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับโหลด ตรงแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เราไม่ได้ต่อใช้งาน อ่าตอนนี้ก็ หก แอมป์กว่านะครับ ก็ได้ยินเสียงพัดลมทำงานนะครับ ก็แสดงว่าระบบมัน ทำงานได้ปกตินะครับ เพราะว่าพอกระแสสูงมันก็พัดลมจะเริ่มระบายความร้อนนะครับ ก็อย่างเคยบอกเพื่อนๆนะครับ สิ่งสำคัญก็คือ มันจะมีขั้วที่เป็นขั้วเช็คอุณหภูมิภายในนะครับ ตัวนั้นห้ามหลุดเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าขั้วนั้นหลุดก็จะทำให้มันเช็คอุณหภูมิไม่ ได้นะครับ พอ มอสเฟตร้อนมันก็จะไม่พัดลมไม่ทำงานนะครับ ก็จะไม่ระบายความร้อนออก ตัวนั้นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตัว charger เสียนะครับ อันนี้ก็เริ่มชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ็ด แอมป์ อันนี้ครับเพื่อนสำหรับการซ่อมเจ้าตัว mppt นะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่า เรียบร้อยนะครับสำหรับ อาการเสียของเจ้าตัว SUOER ตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเพื่อนๆฝากกดติดตามช่อง Power My Solar Cell ด้วยนะครับ จะได้ นำคลิป ดีๆมาฝากเพื่อนๆบ่อยนะครับ แล้วก็ จะได้เด้งให้เพื่อนๆรู้นะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับ สวัสดีครับ